ชามาดี้ฟีดกินดีมากเลย ขับถ่ายไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นมะเร็งลำไส้หรอก นี่กินมาแค่ กล่องกว่าๆยังรู้เลยว่าผลมันดีมาก ถ่ายก็ปกติไม่บิด น้ำหนักก็ลงไปเนี่ยลงไป3 กิโลแล้ว กินไปกล่องกว่า ตอนแรกน้ำหนัก92 กิโลอ่ะพี่อ่ะ เป็นเบาหวานเป็นความดันด้วยเมาเวียนหัวนะ แรกก็เวียนหัวเวียนหัวมานี่ จะ20 ปีแล้วมั้งตั้งแต่เป็นเบาหวานครั้งแรกอะเป็นเบาหวานครั้งแรกปี41อะ เวียนหัวมาตลอดเลย แล้วก็ ความดันนี่ไม่เคยตั้งแต่เป็นเบาหวานมาก็ไม่เคยปกติ เต็มที่อ่ะ150 กว่า วันนั้นไปหาหมอเมื่อ 2-3 วันผ่านมาหมอนัด ความดัน123หูตกใจวัดตั้ง 2-3 เครื่องก็123นึกว่าเครื่องมันหลอก ที่แท้ ความดันก็ปกติเวียนหัวก็หายไม่น่าเชื่อเลย กินมากล่องกว่า ซองหนึ่งกินได้เกือบ3 วันนู่นน่ะ ต้มน้ำร้อนเอาใส่กระติกน้ำร้อนใส่กระติกที่เก็บความร้อนไว้ หอม ไม่ขมไม่อะไรไม่เฟื่อนไม่อะไรดีมากสนใจก็โทรมาเบอร์นี้นะ เก็บเงินปลายทาง ที่สั่งให้ ถ้าสั่งไม่เป็นบอกพี่ เนี่ย ถ้าคุณจะสั่งเองก็สั่งเองได้นะ แต่คุณก็บอกว่า ผ่านพี่นะผ่านพี่จำนงอ่ะคุณจะได้เปอร์เซ็นต์ สั่งมาเลยนะคะ ไม่ดีก็ไม่เอามาไลฟ์ขายหรอก ไม่ดีก็ไม่บอกคนอื่นหรอก บอกคนอื่นแล้ว ตัวเองกินดีผ่านตัวเองเหมือนกับพี่นี่ ทดลองมา สำรวจมาพิสูจน์มาทุกอย่างแล้วถึงได้บอกให้เพื่อนๆ สนใจก็ ลองดูสักกล่องหนึ่งก่อนนะกล่องหนึ่งมี15 ซอง ซื้อกล่องเดียวน่ะ390นะ390ถ้าซื้อ2 กล่อง740เก็บเงินปลายทาง ลองดูนะ เสียเงินแค่นี้เพื่อสุขภาพเรานะ มีเงินไว้เยอะแยะสุขภาพไม่ดีก็ไม่มีความหมาย คุณว่าไหม ถ้าเราขี้เหนียวเราไม่บำรุงเราไม่คิดจะ ดูแลตัวเองหมอก็ช่วยเราไม่ได้หมอก็ช่วยเราปลายเหตุเราเจ็บเราป่วยแล้วหมอถึงจะช่วยให้มันหายแค่นั้นเองไม่ให้มันเป็นนี่หมอไม่ได้รักษานะ หมอรักษาที่เราเป็นแล้ว ที่เนี่ยที่เรากินอยู่เนี่ย เราไม่ให้มันเป็น มะเร็งลำไส้นี่สำคัญนะคนเป็นเยอะ ญาติฉันก็เป็น มะเร็งลำไส้ก็ตัดลำไส้ออกเลยเอาใส่เอาถุงห้อยเอวไว้ พี่รับจ้างเย็บผ้า รับจ้างแก้ทรงเปลี่ยนซิปทุกวันเนี่ยมีคนมาจ้างพี่เย็บใส่กระเป๋าที่ว่าเขาตัดลำไส้เขาเป็นมะเร็งลำไส้เยอะมากเลยนะหลายคนแล้ว เขาต้องเอาใส่ เอาท่อขี้ท่อเยี่ยวนะออกใส่ถุงห้อยเอวไปทำงานก็ต้องเอาห้อยเอวไป เป็นแล้วน่ะ หมอก็รักษาได้อย่างเนี้ย อย่างที่พี่พูดเนี่ย แต่เราไม่ให้มันเป็นน่ะ เราป้องกันไว้น่ะ ดีที่สุด พี่ก็ไม่ได้มีเงินหรอก แต่ก็พี่ดูแลตัวเองมาก อันตอนนี้อายุจะ67แล้ว สุขภาพแข็งแรงมาก ฟังน้ำเสียงพี่ก็แล้วกันนะ น้ำเสียงเนี่ยคน60กว่าจะ70แล้วเนี่ย น้ำเสียงอย่างเนี้ย ไม่ค่อยมีนะ มีเพื่อนอยู่6-7คนตายหมดแล้ว ที่ว่ารู้จักกันสนิทสนิทกันเป็นเบาหวานพร้อมกันนะตายหมดแล้วเหลือพี่คนเดียวเนี่ย พี่ก็ดูแลตัวเองมากินอะไร กินตอนนี้กินอยู่คอลลาเจนกับชา แต่ก่อนกินเห็ดหลินจือต้ม แต่ขี้เกียจต้มหม้อไหม้หมดแล้ว ตอนนี้ก็เลยหยุดกินเห็ดหลินจือต้มมากินมา 3-4 ปี ได้เลิกกินละ กินตอนนี้กินอยู่แต่คอลลาเจนกับชาเนี่ย2อย่าง คอลลาเจนขาดไม่ได้นะคอลลาเจนก็กินดี เรากินคอลลาเจนเนี่ย เพื่อหัวเข่าเพื่อข้อเรา ก็ได้แถมมาผิวพรรณก็ดีขึ้น สุขภาพก็ดีขึ้น ตอนเนี้ยเป็นคนขายด้วยคอลลาเจนซื้อมาก็แบ่งเพื่อน ซื้อมาทีละโล ซื้อมาทีละโลโล 2,400แบ่งเพื่อนคนละ2 ซอง 3 ซอง 4 ซอง ช่วยกันซื้อ กินคอลลาเจนยี่ห้อนี้มากินมาเป็นจะ50 กิโลแล้ว สั่งอยู่เรื่อย ยี่ห้อดีดีที่สุดพี่กินมาเป็น30ยี่ห้อแล้วมั้ง มาเจอยี่ห้อเนี้ยมาอยู่กับยี่ห้อเนี้ยถูกแล้วก็ดีคุณภาพดี แล้วก็ถูกตังกว่ายี่ห้ออื่นหมดเลย สนใจก็โทรมานะ เบอร์เนี้ย 0929891706 พี่นง โทรมาคุยกันได้เลย ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร โอเคค่ะ จบก่อนนะคะคลิปนี้